ฮัลโหลแก เนี่ยเราขับรถมาตั้งไกลแล้วบ้านแกอยู่ไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ เจอยูเทิร์นแล้วกลับรถเหรอ แล้วไปไงต่ออ่ะ อ๋อ วิ่งไปอีก 100 เมตร บ้านอยู่ทางซ้ายมือ เพนช่วยจำไว้ด้วยนะ
อืม
เคเค ไปเพน
ไป
เฮ้ย พี่พายถึงยูเทิร์นแล้ว ยูเทิร์นและกลับรถ อ่ะเพนลงดิ เพื่อนพี่บอกว่าถ้าถึงยูเทิร์นแล้วให้กลับรถ อ่ะเพนหลบเดี๋ยวพี่กลับรถก่อน กลับรถเสร็จแล้ว เพื่อนพี่บอกว่าให้วิ่งไปอีก 100 เมตร บ้านอยู่ทางซ้ายมือ ไปเพนวิ่ง ไป บ้านอยู่ทางซ้ายมือ เพนพี่ว่าไม่ใช่อ่ะ วิ่ง เฮ้ยเพน